ทำไมถึงรับคนมาไม่ได้สกรีนแต่อย่าลืมนะโจรน่ะโจรมันก็คือโจรถ้าคนมันจะมาเป็นโจรมันจะหลอกเรามันทำทุกวิถีทางจนเราเชื่อ
อืม อืม
แต่สุดท้ายแล้วพิมรี่พายจะพูดหรือจะออกมาจัดการเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวไปฟังค่ะ
เชิญค่ะ
ไม่คิดว่าใจจะกล้าขนาดนี้เนาะ เพราะว่าอ้างหมด แล้วก็ ถ้าให้เรียนตามตรงเขาทำเคสน้อย แล้วลูกค้า ยังไม่พบปัญหา
ยังไม่พบปัญหา ซึ่งทำให้เราตายใจเลยตรงจุด
ตายใจมากอะ ตายใจมากแล้วก็ใส่แมสตลอด แล้วก็พยายามจะอ้างว่าทำที่นั่นนะทำที่นี่นะแล้วก็ใช้ใบวิชาชีพเนี่ย หน้าเหมือนด้วย
เผ็ดมันส์บันเทิง
อันดับหนึ่งใน Twitter โด่งดังในโลกโซเชียล
ใช่เพราะว่ามีการแอบอ้างกันเกิดขึ้นคุณผู้ชม
ค่ะ
คือเมื่อวานนี้นะคะพิมรี่พายแล้วก็หุ้นส่วนคลินิกความงามแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางเนี่ยพร้อมกับทนายความได้นำหลักฐานเข้าไปแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
ปคบ.
ปคบค่ะ
เอาผิดอาลินดาที่มาหลอกพิมรี่พายว่าเป็นหมอ คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าอาลินดาเนี่ยนะคะคนนี้ใช้เอกสารใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมของหมอรายหนึ่งมาสวมรอยมาสมัครเป็นหมอของคลินิกพิมรี่พายจนคลินิกเนี่ยได้รับความเสียหาย
ค่ะ
ซึ่งพิมรี่พายก็บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้มาก่อนแล้วหมอคนนี้เป็นหมอเถื่อน คนนี้เนี่ยตอนที่เข้ามาสมัครงานก็ใส่แมสใช้ผ้าคลุมหัวแต่งตัวมิดชิดรูปร่างหน้าตาเนี่ยมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับใบวิชาชีพที่นำมาแสดงมาก และที่สำคัญยังอ้างว่ามีประสบการณ์ทำงานที่คลินิกความงามที่มีชื่อเสียงหลายแห่งทำให้พิมรี่พายเนี่ยเชื่อใจแล้วก็เข้ามาทำงานก็เลยรับเข้ามาทำงานที่คลินิกเนี่ยเป็นครั้งคราวนะพี่แอนนาไม่ได้ทำประจำ
ค่ะ ค่ะ อ่ะจนช่วงตอนเย็นนะฮะเขาบอกว่าคุณหมอหญิงเนี่ยคนที่ถูกแอบอ้างวิชาชีพนะฮะออกมาโพสต์
ค่ะ
Facebook ค่ะแสดงตัวว่าไม่เคยทำงานที่คลินิกพิมรี่พายย้อนแย้งมากแล้วนะอันเนี้ย
อ๋อ จริง
นะฮะคือหมอหญิงบอกว่าไม่เคยทำงานที่คลินิกพิมรี่พาย
ค่ะ
สืบไปสืบมาแล้วคุณหมอคนนี้ไม่ใช่หมอที่ทำงานอยู่ที่คลินิกจริงๆ
ใช่แล้ว
แต่เป็นการโดนสวมชื่อ
ใช่
โดนแอบอ้างเอาชื่อไปใช้โดยคนที่เอาชื่อไปใช้นะฮะคือคนที่ปลอมบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมอแล้วไปสมัครงานที่คลินิกของพิมรี่
ซึ่งคุณหมอคนนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ต่างประเทศแล้วไม่ได้อยู่แค่แบบวันสองวันนะคุณผู้ชมอยู่มา7 เดือนแล้ว
อ่ะต้องเล่าอย่างนี้คุณหมอตัวจริงอ่ะนะฮะมันจะมีหมอสองคนนะ
ค่ะ
หมอคนหนึ่งที่บอกว่าชื่ออารินดา
ค่ะ
นะฮะที่แอบอ้างเนี่ยนะฮะ
คนนี้เป็นตัวปลอม
คนนี้เป็นตัวปลอมทำงานอยู่ที่คลินิกพิมรี่พายคนนี้ไม่ได้จบหมอจบอะไรเป็นหมอปลอม
ค่ะ ค่ะ
แล้วฉีดหน้าให้คนหลายคนแล้วที่คลินิกพิมรี่พาย
อ๋อ
แต่หมอตัวจริงที่ใช้ชื่อเนี่ยที่
ที่หมอปลอมแอบเอาชื่อคนนี้ไปอ้างเนี่ย
นะ ใช่หมอตัวจริงเนี่ยที่เขาโดนชื่อแบบอ้างเนี่ยคนนี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
ไม่เกี่ยวเลย
เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางคลินิกของพิมรี่พายเลยนะฮะเขาก็ออกมาโพสต์
ใช่
Facebook ว่าไม่เคยทำงานที่คลินิกด้วยแล้วปัจจุบันเนี่ยอยู่ต่างประเทศมาแล้ว7 เดือนนะฮะ
ค่ะ
หากมีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นภายใต้การถูกแอบอ้างชื่อจะไม่ใช่ตนแน่นอนดังนั้น่
ใช
ชื่อหมอที่ไปแขวนอยู่ในป้ายเนี่ยนะฮะยืนยันค่ะว่าไม่ใช่ชื่อตนนะฮะเบื้องต้นพิมรี่พายก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานอันนี้ไม่ต้องรวบรวมแล้วหลักฐานมันชัดเจนมากนะฮะ
ค่ะ ใช่
เขาบอกว่าเขาจะดำเนินคดีกับหมอเถื่อนคนนี้ทั้งการใช้เอกสารปลอมฉ้อโกงการแสดงเป็นบุคคลอื่น
ค่ะ
ประเด็นนี้เราเห็นใจพิมรี่พายนะ
ค่ะ
เราเห็นใจพิมรี่พายเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เข้าข้างด้วยเราว่า เอาง่ายๆเลย ทัวร์ไปลงพิมรี่พายเรื่องประเด็นที่ว่าทำไมถึงรับคนมาไม่ได้สกรีน
อืม
แต่อย่าลืมนะโจรน่ะโจรมันก็คือโจรถ้าคนมันจะมาเป็นโจรมันจะหลอกเรามันทำทุกวิถีทางจนเราเชื่อ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วพิมรี่พายจะพูดหรือจะออกมาจัดการเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวไปฟังค่ะ
เชิญค่ะ
ไม่คิดว่าใจจะกล้าขนาดนี้เนาะ เพราะว่าอ้างหมด แล้วก็ ถ้าให้เรียนตามตรงเขาทำเคสน้อย แล้วลูกค้า ยังไม่พบปัญหา
ยังไม่พบปัญหา ซึ่งทำให้เราตายใจในตรงจุด
ตายใจมากอะ ตายใจมากแล้วก็ใส่แมสตลอด แล้วก็พยายามจะอ้างว่าทำที่นั่นนะทำที่นี่นะแล้วก็ใช้ใบวิชาชีพเนี่ย หน้าเหมือนด้วย หน้าเหมือนแล้วก็คือใบหน้าเนี่ยดูสังเกตผ่านๆเนี่ยดูไม่รู้
ก็คือดูด้วยตาเนี่ยไม่รู้เลยนะคะทีนี้ล่าสุดพิมรี่พายก็โทรไปหา
ค่ะ
อารินดาปรากฏปิด
ต้องออกมารับผิดชอบนะเพราะว่าตอนนี้พิมรี่พายเสียหายนะฮะ
ใช่ ปรากฏว่าอารินดาได้ปิดโทรศัพท์มือถือหนีไปแล้วเรียบร้อย
คืออารินดาก็เป็นบุคคลไร้ตัวตนไปแล้วตอนนี้เอาเป็นว่าตอนนี้ต้องเล่าอย่างนี้
ติดต่อไม่ได้ ใช่ค่ะ
มันมีทัวร์เกิดขึ้น2คณะ
ค่ะ
คณะแรกถามว่าทำไมการสกรีนคนเข้ามาทำงานในคลินิกของพิมรี่พาย ถึงได้ละหลวม
อืม
นะฮะเรามองแบบนี้ เรื่องแบบนี้มัน control ยากเพราะว่า
ค่ะ
คนที่เขาปลอมตัวมาเนี่ยเขามีใบแพทย์แล้วหน้าคล้าย
ค่ะ
เข้าใจไหมแล้วเขาดันฉีดหน้าเป็นเขาดันรู้เทคนิคคราวนี้
อ๋อ
มันก็พูดยากอ่ะเข้าใจไหม
เรา ก็ปล่อยอ่ะเราก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
เออ
แล้วมันจะจับยังไงอ่ะในเมื่อเช็คชื่อไปแล้วชื่อก็ขึ้นในใบแพทย์ก็ขึ้นมีใบแพทย์จริงอ่ะ
คือถ้าเกิดว่าเขาเกิดฉีดไปแล้วเกิดว่ามีปัญหาอ่ะอันนี้เราต้องสงสัยแต่กลายเป็นว่าเขาฉีดแล้วมันไม่มีปัญหา
คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจด้วยว่าประเด็นนี้คือ คนที่ใช้ชื่อหลอกลวงเนี่ยชื่อที่เขาใช้หลอกลวงเนี่ยมันเป็นชื่อหมอจริง
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยเช็คขึ้นไปยังไงก็จะเป็นหมอเจอหมอแล้วพอรูปหน้าคล้ายเนี่ยมันเลยจับยาก
ก็เจอ ค่ะ อืม
คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งคนก็บอกว่าแล้วจะมารับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง
ค่ะ
เราเชื่อว่าคนอย่างพิมรี่พายอ่ะใจนักเลงพอไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ปล่อยไปง่ายๆหรอก
ค่ะ อืมเพราะว่า
เขาต้องจัดการ
จริงเพราะว่าพอมีเรื่องปุ๊บเขารีบไปเลยนะจัดการที่โรงพักรีบเช็คเลยนะคะ
อันนี้เรารู้สึกว่าส่วนตัวเนาะเราไม่ได้เข้าข้างพิมรี่พายนะแต่เรารู้สึกว่า
อืม
ก็ต้องมองตามความเป็นจริงว่าคนที่มาหลอกคนที่มาเป็นหมอเถื่อนเนี่ยเขามีใบวิชาชีพแพทย์ปลอม2หน้าคล้าย
ค่ะ
ดังนั้นการเช็คชื่อเนี่ยมันจะเช็คยาก
ค่ะ
พอเช็คไปที่อะไรนะสภาทางการแพทย์อ่ะ
ค่ะ
ก็เจอชื่ออยู่แล้วแต่ใครจะไปคิดล่ะว่าเอ้า
ค่ะ
นี่ชื่อสวมเหรอ
เนี่ย แล้วพอออกข่าวมาอย่างนี้นะความมั่นใจอะของคนที่จะไปทำหน้า
ไม่มีคนมันก็หายความมั่นใจมันก็หายไป
ใช่เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าหมอที่ทำให้เราเนี่ยตกลงเป็นจริงหรือปลอมอะไรเงี้ย
และล่าสุดมีคนออกมาสมทบด้วย
เหรอ
พูดชื่อได้ไหม
ค่ะ
ก็มีคุณหมอของขวัญออกมาพูดบอกว่าค่าฟิลเลอร์เนี่ยราคาต้นทุนมันสูงมากเลยนะ
โอ้ ค่ะ
แต่เห็นราคาของคลินิกของพิมรี่พายแล้วก็ตกใจ
มันถูกมากใช่ไหม
มันถูกมากก็อาจจะเป็นเรื่องของยี่ห้อแหละ
อืม
นะฮะอย่าไป ใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือตอนนี้เขามีประเด็นน่ะเอาให้เขาเคลียร์ทีละประเด็น
เออ
ถ้ามันมี10-20 ประเด็นเคลียร์ไม่ทันนะ
จริง
ฮะก็อย่าเพิ่งไปลงทัวร์
ว่ากันไปทีละเรื่องเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของเรื่องคุณหมอคนนี้ที่มาแอบอ้างปลอมชื่อคนอื่นเข้ามาใช้เนี่ยจะจับได้หรือไม่ได้
ใช่ค่ะ
เผ็ดมันส์บันเทิง